ครับก็ขอสวัสดีครับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับโรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอกนะครับวันนี้คุณครู wutthichai thongbo นะครับ คุณครูวุฒินะครับก็จะมา ทบทวนนะครับให้พวกเรานะครับในหัวข้อนะครับ หรมและครนนะครับเป็นวิชาคณิตศาสตร์ป หก นะครับซึ่งเราเรียนออนไลน์ไปแล้วนะครับ โอเคนะครับซึ่งอยู่ในตัวชี้วัดนะครับ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ป หกทับสี่ นะครับการหาหรมของจำนวนนับไม่เกินสามจำนวนนะครับ และข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ป หกทับห้า นะครับ อันนี้ก็คือหัวข้อนะครับ ครนของจำนวนนับไม่เกินสามจำนวน การหาจำนวนนับ ตัวประกอบจำนวนตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนนับนะครับ ก็จะมีวิธีการคือหนึ่ง แยกตัวประกอบของจำนวนนับนั้น และเขียนในรูปเลขยกกำลัง สอง ให้นำหนึ่งไปบวกกับเลขชี้กำลังของแต่ละตัวของตัวเลขยกกำลัง สาม นำผลบวกของตัวเลขชี้กำลังที่ได้มาคูณกัน ครับ สำหรับตัวอย่างนะครับเรามาดูกันเลยนะครับจงหาตัวประกอบทั้งหมดของสิบแปดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องแยกตัวประกอบนะครับโดยการหารสั้นนะครับ เราก็นำจำนวนเฉพาะที่น้อยที่สุดนะครับ มาหารนะครับ สองอะไรได้สิบแปดนะครับสอง เก้านะครับ ต่อไปสามนะครับ สองไม่ได้แล้วนะครับก็ใช้สาม สามเท่าไหร่ได้เก้า สาม สามเป็นเก้านะครับ แล้วเราก็มาเขียนครับ มาเขียน ออยู่ในรูปผลคูณนะครับ สิบแปดเท่ากับ สองคูณสามคูณสามนะครับ และเขียนให้อยู่ในเลขชี้กำลังด้วยครับ ก็จะได้สองยกกำลังหนึ่งคูณกับสอง หนึ่งตัวก็คือสองยกกำลังหนึ่ง สามคูณกันสองตัวก็สามยกกำลังสองนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ นำเลขชี้กำลังมาบวกหนึ่งนะครับสองยกกำลังหนึ่งมีเลขชี้กำลังคือหนึ่ง หนึ่งตัว ก็นำหนึ่งมาบวกหนึ่ง นะครับ แล้วก็มาคูณด้วยครับ สามยกกำลังสอง สองคือเลขชี้กำลังก็คือสองมีหนึ่งตัวก็คือสอง บวกหนึ่งแบบนี้ครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ เท่ากับ วงเล็บแรกหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ใส่เครื่องหมายคูณวงเล็บที่สอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สองคูณสามเป็นหกเพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้แล้วครับว่า ตัวประกอบทั้งหมดของสิบแปดนี้เท่ากับหกนะครับ มีหกตัวได้แก่มีจำนวนใดบ้างครับเราก็มา หนึ่ง สอง สาม หก เก้าและก็ แปดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวประกอบทั้งหมดของสิบแปดนะครับนี้แถมให้ด้วยว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ พื้นที่ไม่พอนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ตัวอย่างข้อที่สองนะครับ จงหาตัวประกอบทั้งหมดของหนึ่งร้อยว่ามีกี่ตัว เหมือนเดิมครับวิธีการนำหนึ่งร้อยมาตั้งนะครับหารสั้นนะครับคุณครูก็จะใช้สองเริ่มก่อนเลยจำนวนเฉพาะนะครับ สอง ห้าเป็นสิบนะครับทีละตัว สอง สองเป็นสี่นะครับ ห้าลบสี่เหลือหนึ่งอยู่ตรงนี้สอง ห้าเป็นสิบ ยี่สิบห้าหารด้วยเท่าไหร่ดีอ๋อต้องเปลี่ยนเป็นเลขสามก็ไม่ได้ก็จะเลขห้านะครับ ห้า ก็น่าจะหมดแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนำมาเขียนให้อยู่ในรูป ผลคูณก็จะได้สองคูณสองคูณ ห้าคูณห้านะครับ เขียนให้อยู่ในเลข ยกกำลังก็จะได้สองยกกำลังสองคูณกับ ห้ายกกำลังสอง ครับ นำเลขชี้กำลังครับมาบวกหนึ่ง สองบวกหนึ่งนะครับของแต่ละตัว สองบวกหนึ่งก็เท่ากับ สามคูณสามเท่ากับ เก้าจำนวนนะครับ มีทั้งหมดอยู่เก้าตัวนะครับ ตัวประกอบทั้งหมดหนึ่งร้อยมีอะไรบ้าง แน่นอนครับมีหนึ่งแล้วก็ นะครับ มีหนึ่งนะครับมี สอง สามได้ไหมไม่ได้นะครับมีสี่ ห้า หกก็ไม่ได้เจ็ดไม่ได้นะครับก็เป็น แปด แปดนะครับ แปดได้นะครับ เก้าไม่ได้นะครับก็จะเป็น สิบ อ่ามีสิบ มีสิบนะครับมี ยี่สิบ ยี่สิบห้า ครับ มีตัวไหนครับ ห้าสิบ อ่าได้กี่ตัวแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อ้าวทำไมมันเกิน อ่าขออภัยด้วยนะครับแปดไม่ได้นะครับแปดไม่ได้ แปดไม่ใช่นะครับก็จะเป็น หนึ่งร้อยนะครับ แปดไม่ใช่นะครับแปด ก็จะมีหนึ่งสองสี่ห้าสิบยี่สิบยี่สิบห้าห้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อยนะครับ มีอยู่เก้าจำนวนนะครับ โอเคนะครับข้อต่อไปเลยนะครับตัวอย่างสุดท้าย จงหาตัวประกอบทั้งหมดของ หนึ่งพัน โอ้เยอะเลยนะครับตรงนี้ เราก็มาตั้งหารครับ หนึ่งพัน หารด้วยสอง สอง ห้าเป็นสิบนะครับ อ่าหารแบบหารสั้น อ่าสอง สองเป็นสี่ สอง ห้าเป็นสิบ ก็ได้สองร้อยห้าสิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้านะครับเติมศูนย์ อ่าก็คือห้าคูณห้าสิบได้สองร้อยห้าสิบนะครับ ห้า หนึ่งได้ห้านะครับ ห้า สองเป็นสิบโอเคหมดแล้วนะครับ นี่ก็คือการหารสั้นต่อไปมาเขียนให้อยู่ในรูปผลคูณ หนึ่งพัน เท่ากับ สองคูณกันสามตัว คูณกับห้าคูณกัน สามตัว ก็จะได้สองยกกำลังสาม คูณกับ ห้ายกกำลังสามนะครับ อ่าแบบนี้ ก็จะได้นะครับนำเลขชี้กำลังมาอยู่บนเลขสอง หนึ่งตัวสามบวกหนึ่งใส่วงเล็บไว้ คูณ สามบวกหนึ่งนะครับเท่ากับ สี่คูณสี่เท่ากับโอ้มีทั้งหมดสิบหกตัว มีทั้งหก นะครับมีทั้งหมดสิบหกตัวเลยนะครับ อ่า ได้แก่อะไรบ้างนะครับเราก็มาหานะครับ ตัวประกอบได้แก่จำนวนใดบ้างครับตัวประกอบของ หนึ่งพัน แน่นอนครับมีหนึ่ง นะครับ มีหนึ่งแล้วก็มีสอง สี่ห้า นะครับของเลขหลัก หลักร้อยมาหมดเลยนะครับมีหมดเลยนะครับ มีแปด แปดตัวนี้ได้นะครับแปด สิบ ห้าไม่ได้นะครับก็จะเป็น ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบห้า นี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวแล้วนะครับอีกครึ่งทางนะครับ แล้วก็มาจับคู่ครับว่าหนึ่งกับอะไรนะครับ แน่นอนหนึ่งกับ หนึ่งพัน นี้อาจจะไม่เห็นนะครับอยู่ข้าง ตรงนี้แล้วกันนะครับ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็มี สองกับอะไรสองก็คือกับห้าร้อยจับคู่นะครับวิธีการหนึ่ง สี่กับ สองร้อยห้าสิบ ห้ากับ สองร้อยนะครับ ก็คือจับคู่นะครับ ได้แล้วห้าตัวอีกสามตัว แปดกับ แปดกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ อ่าแปดกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ สิบกับหนึ่งร้อย อ่า ได้แล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอีกหนึ่งตัว ก็คือ ยี่สิบกับ ห้าสิบอ่า นะครับ โอเคครับยี่สิบห้ากับ อันนี้ได้กี่ตัวแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อ๋ออีกหนึ่งตัวก็คือสี่สิบนะครับ อ่านี้ได้ตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกโอเคครบนะครับอันนี้ก็คืออ่าตัวประกอบ นะครับของหนึ่งร้อยก็จะ มีอยู่สิบหกตัวนะครับอันนี้ก็คือเป็นสูตร ในการคิด เลขเร็วอีกวิธีหนึ่งนะครับว่า เราต้องหาถ้ามันมี จำนวนเยอะๆแล้วค่อยหาตัวประกอบเราก็จะสามารถหาได้แล้วก็มีตัวอะไรบ้างนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ